สวัสดีครับวันนี้ ทุมรับจ้างมาอยู่พัทยาเลยพี่น้องเด้อแหลมบาลีฮายเดี๋ยวผมให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆครับ ฮ้อนจัง อ่าเดี๋ยวผมให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง นี่ครับตัวหนังสือใหญ่ๆครับผู้ใดขึ้นมาข้างบนครับ อ่าขับรถอ้อมมาก็ได้มอไซค์ขึ้นได้ครับ กระบะ เก๋งขึ้นได้ครับตรงซื้อใหญ่ครับเห็นบ่ครับ อ่าผู้ใดเข้ามาก็มาชมแต่ฮ้อนนะครับพี่น้อง เหมาะสำหรับมายามแลง อ่าเห็นไหมครับอู้นี่พัทยา เดี๋ยวผมให้เบิ้งครับนู่นครับ สู้เมืองไกลเห็นไหมพี่น้อง อืม นี่ครับพัทยามุมกว้างๆเลยพี่น้องเห็นบ่ เริ่มจากหัวมุมตรงนี้เลย ซูมขึ้นเลย ไหนนี่พัทยาแหลมบาลีฮายเลยพี่น้องคุณหาดพัทยาเห็นไกลๆคุณ ไอ้เบิ้งฝรั่งอาบน้ำแต่ตอนนี้บ่ใครมีคนน้อยตรงนี้แรงๆคนหลาย นี่ครับอ่าตรงนี้ก็เป็นท่าเรือครับพี่น้อง เป็นท่าเรือไปเกาะล้านครับขึ้นโอ้คนหลายจังมื้อไหนวันอาทิตย์ นี่ครับท่าเรือไปเกาะล้านพี่น้องเบิ้ง คุณ นี่พัทยาเลยพี่น้องนี่เรือเห็นบ่ นี่ครับตึก เห็นไหมครับ รถล้านจอดรถข้างล่างผมอยู่ข้างเขาเนี่ย เห็นคนตัวน้อยคนนี้บ่สะพานนะครับพี่น้องนั่นจะไปเกาะล้าน ไปซื้อตั๋วซื้อหยังอยู่อาคารนี่ตรงนี้ อืม นี่ครับ พัทยาพี่น้องสะพานมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้ครับผมผมก็แวะมาเที่ยวกันเนี่ย ผมอ่าจะไปทำงานผมมาทำงานฮ้อนจัง อืมเพื่อคลิปไปให้พี่ให้น้องเบิ้งครับพี่น้อง ฮ้อนไปแดกก็มากคือเก่าเนี่ยเห็นบ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทุกเนื้อกดติดตามให้ผมด้วยครับว่าผมมีไปเที่ยวใด กดติดตามไว้เดี๋ยวผมเนี่ยเจ้าได้เห็นสถานที่ต่างๆบางคนก็บ่เคยมาเลยพี่น้อง อ่าบางคนก็บ่เคยมาบางคนก็มาแต่บ่ได้ขึ้นมานี่ บ่เคยขึ้นมาเพราะนี่นี่แหละครับเบิ่ง แหลมบาลีฮายพัทยา นี่ตัวหนังสือใหญ่เห็นบ่ครับพัทยา อ่า นี่ครับไปเห็นพี่เห็นพี่น้องเบิ่งเลยครับ ฮ้อนไปได้ก็เพื่อคลิป ให้พี่น้องในเบิ้งครับเนี่ย อ่าเห็นไหมครับ ฝากไว้นะครับทีมงานรถรับจ้างไปทุกที่ทุกไทยครับขนส่งสินค้าขนส่ง มอเตอร์ไซค์ขนย้ายสิ่งของกลับบ้านนอกต่างจังหวัดครับพี่น้อง ไว้ใจผมครับทีมงานรถรับจ้างพี่น้อง สำนีก่อน จวด